สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vetarzaza T.V. นะครับ และก็วันนี้คือวันที่ หก ตุลาคมนะครับ เอ่อ วันก่อนวันเกิดของผมหนึ่งวันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปรับเค้กกันเลยนะครับ ไปดูกันเลย ไป
ถึงแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะถึงแล้วค่ะ อยู่หน้าบ้านแล้วค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
ถือได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคนะครับ ตอนนี้เราได้เค้กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บันดุงกันเลยนะครับ เย้ นี่ครับ เราจะมาแวะซื้อสายไหมกันนะครับ
ชุดเท่าไหร่คะ
ชุดละยี่สิบชุดละห้าสิบค่ะ
เอาชุดละยี่สิบห้าชุด อ่า
ทุกคนครับเราดูแบบของเยอะมากเลยดูสิโอ้ มีทั้งอะไรเนี่ยมีทั้งสายไหมมีมีเค้กมีชุดนักศึกษาแพทย์แล้วก็มีคอมพิวเตอร์นะครับที่เราแบกมาแล้วก็ บ๊ายบายครับเดี๋ยวเรามามัดให้น้องอาร์ตี้กินนะครับรู้สึกว่าตอนนี้น้องอาร์ตี้นี่น่าจะนอนสบายเลยนะฮะ
นอนที่ไหนอยู่หลังกล้องนี่
มา โอ้ใช่จริงด้วยน้องอาร์ตี้ตื่นมาถ่ายให้ เราไปปลุกน้องอาร์ตี้ขึ้นมานะ อ่ะ ตี้อยากกินแป้งเสียเลย
เอาเอาสีอะไรก็ได้
อย่าให้หัวขาดนะ
เอา
อ่ะเอาไปใส่ไม้รถขี้มือ งับโอเคเอากล้องมา
อือหือ
งาม อร่อยไหมอร่อยไหม
อือหือ
อร่อยโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บันดุงกันเลย
ตอนนี้นะครับเรามาถึงบันดุงกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันตอนเย็นเลยนะครับ ไปเลย เย้และตอนนี้นะครับพวกเราก็มาถึงงานวันเกิดกันแล้วใช่ไหมเจ้าไดโนเสาร์
ใช่
ใช่แล้วอยากกินไหมอยากกินนี่เป็นลิงนะนี่เป็นลิง
อยากกินไดโนเสาร์เลยนะ
เฮ้ยไดโนเสาร์
เฮ้ย
เฮ้ยแล้วเอ้าไอ้นี่ก็ไดโนเสาร์เหมือนกันไม่ใช่เหรอผมไปแล้วแงวแงวแงว
เฮ้ย พวกการใส่ตูด
ครับท่าน ครับท่านเชิญเลยครับท่าน ตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะรอชมบรรยากาศแล้วก็รอแขกคนอื่นๆมานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
ป้า
อาร์ตี้ทำอะไรอยู่เนี่ย
ดูหนังดูหนัง
หนังหนังเรื่องอะไร
หนังเรื่องหนัง
เตรียมดูปูซาน เอาดีไปดิ
หนังเรื่องซอมบี้
หนังอะไรนะ
ซอมบี้ ไม่กลัวเหรอ ซอมบี้
ชี่กลัวซอมบี้ไหม
ไม่กลัว
ระเบิด
ไฟไหม้
ระเบิดนี่ระเบิดไม่ใช่ไฟไหม้ระเบิด ระเบิดนี่
อร่อยไหมครับ
โอ้แซ่บแซ่บ
อืม อร่อย
หนึ่งสองสาม โอ้โหนี่ ว้าวว้าว
ยืน
สู้จ้ะ
ยืนยืนยืน
สู้จ้ะ
ยืนสิ
เชลองดู
ก็ที่ทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไร
อร่อย
อืม อร่อย
ไม่ทำ
นาติ๊ก เดี๋ยวคนไข้คนไข้ผิดตา เออไม่ใช่คนไข้ นี่มานี่มานี่เดี๋ยวห่อเองก็ได้โอ้ย ก็ใช้เป่าไปแล้ว
เดี๋ยวอย่าพึ่งจะมีเค้ก
ปอเฮ
อีกมาเร็ว
เค้กพิตตี้พิตตี้ให้เป่า เค้กพิตตี้พิตตี้ให้เป่านะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาเค้กพี่ให้ก่อน
เค้กพิตตี้พิตตี้ให้เป่า รีบรีบรีบไปรีบไป
บ๊ายบาย
It's the motherfucking Eagle Double G.
รีบรีบไปไป
นี่ข้างในมีช็อกโกแลตนะเนี่ย ดีอย่าวาง
หนึ่งพันบาทนะครับ
แต่ไม่จริงหรอกไม่ต้องแกะไม่จริงหรอก
ใช่เห็นไหม
วันนี้เราจะมาเล่นเก้าอี้ตำรวจกันครับ
เย้
ลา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 
It was at this moment that he knew. He fucked up.
お前はもう死んでいる。何？
บอกว่า หลายรอบได้ปัน ปอเช่อยากลืมที่ได้ถ่ายคลิปปอเช่อยู่อายไหมอายไหม อายไหมใช่อายไหมพี่มาพี่พี่มารับมาพี่มา
ก็ออกจากหัวเขาแม่ออกจากขาเขา เอาหางอะไร
เป็นไงครับเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยครับ
ตบกล้องมาเลยตบกล้องเลย
มาเร็วหางอะไรได้แล้วลุกขึ้นมา
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
เหนื่อยไหม
เหนื่อยมาก
บายบาย
ดูที่จะเอาเอาไหม
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
เหนื่อย
สนุกไหม
ไปตัง
ได้ตังค์กี่บาท
วันนี้เราจะไปอาบน้ำกันแล้วนะครับ
วันนี้เราจะไปอาบน้ำกันแล้วนะครับ
แบแบแบ อาโบโบโบ อาบูแบแบอาแบบูบู อะไรมาเลย ไปกันเลยนะครับ โอ๊ยหยุดพูด ครับตอนนี้ก็เป็นวันที่เจ็ดตุลาแล้วนะครับก็เป็นวันเกิดของผมนะครับก็ก่อนที่เราจะกลับบ้านนะครับเดี๋ยวเราก็ไปขอพรจากง่วนซนกันเลยนะครับไปกันเลยค่ะ
โอ้ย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 
ก็ตอนนี้นะครับเรากำลังจะเดินทางไปที่อุดรนะครับเดี๋ยวเราก็ไปที่วัดไปปล่อยเต่าปล่อยปลานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยไป ตอนนี้เรามาถึงวัดกันแล้วนะครับ ตอนนี้จะให้อาหารนกกันนะครับอาหารปลาครับ
โอ้โหนกเพียบเลยครับทุกคนเลย
ข้าพเจ้าชื่อเด็กชายธนสุวรรณประสิทธิ์เกิดวันที่เจ็ดตุลาคมพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองและปลาดุกอย่างละเก้าตัวความสุขโชคลาภให้แก่ข้าพเจ้า ตัวที่เป็นศัตรูเจ้ากรรมนายเวรรับทราบในกุศลเจตนาของข้าพเจ้าคุ้มครองชีวิตสัตว์ให้ปลอดภัยจนสิ้นอายุขัยด้วยอำนาจส่วนผลบุญนี้เถิดจงสะเดาะเคราะห์ร้ายให้ข้าพเจ้ากลายเป็นดีมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขสุขความสำเร็จสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาตอนนี้เราจะมาปล่อยปลากันนะคะ
อ่า อ่ะ เหลือปลา เอออย่างนั้นล่ะ อ่ะต่อไปปลาไหล
นี่ปลาไหลน่ากลัว มันมันไม่ออก เดี๋ยวเรามาให้อาหารปลากันนะครับโอ้โหนก
เราจะได้แยกนกไปไกลๆไง แยกนกไปมุ้ยก็
เฮ้ยปลาอยู่ไหนมาดีปลา มาแล้ว มาแล้ว อ่าขี้นกอ่ะ
ไหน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  โดนขี้นกตกใส่โอ้ my god ว้าว ดูวิวสิครับ วิวนี่คือแบบสุดยอดมาก วิวสวยมาก ทุกคนลองดูอาร์ตี้ ไปนู่นแล้วอ่า หวัดดีเจ้านก ไม่ นก นกอย่าเพิ่งไป นกกลับมาก่อน
โอเคนะครับตอนนี้เราก็มาถึงบ้านกันแล้วนะครับเดี๋ยวขอตัวไปเรียนพิเศษก่อนนะครับแล้วเราไปเจอกันตอนเย็นเลยนะครับไปเลย ปิ้ว ตอนนี้นะครับก็มาถึงตอนเย็นกันแล้วแล้วก็เออแต่ว่าเวลากินข้าวนะครับเออพ่อผมจะไม่ได้ทานด้วยนะครับเพราะว่าพ่อผมรับประทานอาหารเจนะครับนี่ครับนี่คือเค้กวันเกิดของเรานะครับเดี๋ยวนะ
โอ้ มันคืออะไรเนี่ย
เรื่องเปิดดูก่อน
คืออะไรเนี่ย
เปิดดูก่อน
โอเค ช่วยเปิดหน่อย ช่วยเปิดหน่อย
โอ้ยเปิดยาก
เปิดไม่ได้
เนี่ย
โอ้นี่มันแซลมอน โอ้โห สุดยอด
ไปดูอินเสิร์ตกันครับ
ว่าหนึ่งอาร์ตี้อาร์ตี้อย่าเพิ่งมาดู insert ตามมานี่ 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 นี่ นี่ ขอขอวันเกิด
อะไรอ่ะ
นี่ ขอขอวันเกิด นี่ครับ เนี่ยอาร์ตี้รู้ไหมเซเว่นเนี่ย ถ้าสมมติเราซื้อครบ สี่ร้อยห้าสิบบาทเนี่ย เราจะได้หมอนด้วย
เหรอ
จริง
จริงเหรอ
นี่ อันนี้เขามีโปรก็คือถ้าสมมติเราซื้อของครบ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเนี่ย เดี๋ยว ไม่ได้ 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 ถ้าเราซื้อของครบ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเนี่ย เขาจะแถมหมอนมาให้เพื่อแกะนะครับ ก็คือหมอนอยู่ในนี้ ซึ่งอันนี้ครับ แม่ผมไปซื้อมาครบ สี่ร้อยห้าสิบ บาทแล้วอาร์ตี้มาดี ทำไงให้ของขวัญวันเกิด
กิน
โอ้
งาม
งาม อร่อยเลย
อร่อยมากนี่ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันเลยครับไป ยำยำยำน่ากินอ่ะ
น่ากินอ่ะ ป้ายวาซาบิแบบคนญี่ปุ่น
งับ
งับ
อือหือแป๊บนึงนะ ทุกคนคุณคุ้นฉากนี้ไหมครับเหมือนคลิปอะไรนะครับ
เย่ฮูเย่ฮูเย่สวัสดีครับขอแรกคุณช่อง Vetarzaza T.V นะครับ
เฉลยคลิปกุ้งจากแม่กองสดๆนะครับ อืม แล้วก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะของขวัญกันดีกว่า กันไกล ดูสิ โอ้ โหทุกคนดูสิอุ้ยนิ่มมากเลย
แกะออกไหมเนี่ย แกะไม่ออกมาช่วย
โอ้ยแป๊บหนึ่ง
โอ้
เฮ้ยมันนุ่มอ่ะ
ดูหน้าหมอนหน่อยดูหน้าหมอนหน่อย
มันสามารถกลับด้านนี้แล้วก็เอาไปนอนได้แล้วก็พลิกอีกด้านเอาไว้เขียนหนังสืออย่างนี้ได้
แข็งไหมโอ้ตรงนี้แข็งนะส่วนอีกด้านนุ่มเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่แซลมอนยั่วๆครับนี่
อืม
เงียบ อืมอืม ถ้าเกิดใครอยากได้หมอนลายนี้นะครับหมอนอเนกประสงค์แบบนี้ก็ซื้อของให้ครบ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับที่เซเว่นนะครับอเนกประสงค์ใช้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรียนออนไลน์รถทำงานกินข้าวแบบว่าเวลาไปปิกนิกแล้วก็นอน
เฮ้ยจำสคริปต์ได้ไงเนี่ย
นี่ไง
อะไรอ่ะเจอหัดของว่างหมุนนอน
เซเว่น
ทำงานนอนเอ็นหลังมาก่อน บ๊ายบาย
บายบาย
ก็โอเคครับก็วันนี้เป็นวันที่สองกันยานะครับก็อีกห้าวันจะเป็นวันเกิดอาร์ตี้นะครับก็วันนี้ผมจะมาแอบเซอร์ไพรส์อาร์ตี้เล็กๆน้อยๆนะครับก็อาร์ตี้ครับบอกว่าเอออาร์ตี้อยากได้หน้ากากในเรื่อง Squid Game นะครับที่มันเป็นหน้ากากของผู้คุมอะครับที่มันจะแบบไม่รู้วงกลมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมไอ้พวกนั้นนะครับก็เออผมลืมเลยผมลืมไปว่าเออเดี๋ยวผมต้องไปแบบไปแอบตั้งกล้องถ่ายอาร์ตี้ไหมว่าแบบเอออาร์ตี้ต้องการหน้ากากอะไรแบบวงกลมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมแต่ว่าแบบผมจะไปตั้งกล้องเอาไว้แล้วก็ให้แบบอาร์ตี้เลือกเลยว่าแบบวงกลมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมอะไรแบบเนี้ยไปเดี๋ยวเราไปดูคำตอบจากอาร์ตี้แล้วกันนะว่าอาร์ตี้น่าจะเลือกอะไรนะครับเพราะว่าอาร์ตี้คงไม่รู้หรอกว่าเราจะแอบเซอร์ไพรส์นะครับก็คงถามเล่นๆไปงั้นแหละโอเคไปเดี๋ยวเราไปเจอกันเลยฮะ อ่ะโอเค แล้วผมซ่อนกล้องไว้ตรงนี้นะ อืมโอเคอาร์ตี้น่าจะไม่เห็นนะอ่ะซ่อนหนึ่งเดี๋ยวเอาอ่ะเอาตุ๊กตามาแอบแอบไว้โอเคเอาตุ๊กตาคุมไว้อาร์ตี้น่าจะไม่เห็นนะเดี๋ยวเรารออาร์ตี้มากันเลยฮะ
หืม
อาร์ตี้
อะไร
มีคำถาม
ถามว่าอะไร
ตี้ช่วยเลือกหน่อยวงกลมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมอาร์ตี้อยากเลือกอะไร
เรียกว่า วงกลมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม
อ่าอยากเลือกอะไรสามเหลี่ยมเออเลือกมาใช่
คืออะไร เอา เอาสามเหลี่ยมก็ได้
สามเหลี่ยมโอเคสามเหลี่ยม โอเคครับ ก็ตอนนี้เรารู้แล้วนะครับว่าอาร์ตี้อยากได้หน้ากากสามเหลี่ยมนะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผม search ใน Shopee นะครับ Shopee ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เรานะ ก็เดี๋ยวผม search ไปก่อนนะ ก็อ่ะนี่ผมตอนนั้นผมแอบดูคร่าวๆแล้วนะครับ ก็ Squid Game หน้ากากนะครับ ก็หน้ากากที่ผมอยากจะซื้อก็น่าจะเป็นอันนี้แหละครับ เอ่อเดี๋ยวผมลองหา เอ่อเก้าสิบแปด เออเก้าสิบแปด บาทน่าจะมีนะ อาร์ตี้บอกอยากได้หน้ากากสามเหลี่ยมเนาะ สามเหลี่ยม อ่ะ เดี๋ยวผมกดสั่งซื้อสินค้าให้อาร์ตี้นะฮะอันนึงเอ่อ เป็น triangle โอเค แล้วก็ non scalable นะครับ โอเค กดซื้อสินค้าเลยนะ ปึ๊บ โอเค ก็โค้ดส่วนลดไม่ต้องใส่หรอก ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด บาท ก็เดี๋ยวดูก่อนคือตอนนี้เราขออย่างเดียวก็คือให้ให้มันมาก่อนวันเกิดอาร์ตี้ ขออย่างเดียวเลย ให้มันมาก่อนคือดีมาก ดูซิถ้างั้นเดี๋ยวถึงวันเดี๋ยวผมมาถ่ายอัปเดตอีกทีแล้วกันนะครับ ก็ผมต้องรีบไปเรียนพิเศษต่อละ ก็บ๊ายบายครับ โอเคครับ ก็อันนี้เป็นคลิปที่ผมอัดหลังจากตอนฉลองวันเกิดเมื่อตะกี้เลยนะครับ ที่เพิ่งฉลองไปเมื่อกี้นะซึ่งผมมีข่าวร้ายจะบอกครับ ซึ่งไอที่ผมจะเอามาเซอร์ไพรส์วันเกิดอาร์ตี้อะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู <laughs> มันจะมาวันที่วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ซึ่งแบบโอ้โห ซึ่งวันนี้มันเป็นวันที่ เจ็ด ตุลาใช่ไหมครับ คือแบบอีกเป็นเดือนอะอีกประมาณเดือนกว่าๆ แล้วผมก็เลยโอเคไม่เป็นไร ถ้ามันมาวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกาผมก็แบบ <laughs> ผมอดเซอร์ไพรส์อาร์ตี้ไม่เป็นไร ถ้าเดี๋ยวผมเซอร์ไพรส์อาร์ตี้ย้อนหลังสักหนึ่งเดือนแล้วเดี๋ยวก็ไปติดตามชมคลิปได้นะครับ เพราะว่าวันเกิดผมก็เร็วๆนี้เหมือนกัน แต่ว่ามันใกล้วันเกิดผมแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราติดตามชมแล้วกันนะครับ ไปสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายอีกรอบ คือจะปิดคลิปสักทีก็ปิดไม่ได้เนาะ <laughs> สวัสดีครับ